สวัสดีครับวันนี้นะฮะกลับมาอยู่กับ Mister Review อีกแล้วนะครับผมกับเจ้าเก่าคนเดิมครับผมโอนะฮะวันนี้ผมมีสินค้ามารีวิวนะครับผมตัวนี้นะฮะที่ผมเอามานะครับจะเป็นถุงมือฟิตเนสนะฮะสำหรับออกกำลังกายนะครับผมของเราจะมีทั้งหมดสามขนาดนะครับนี่ไซส์ S ไซส์ M แล้วก็ไซส์ L นะครับ S M L นะฮะมีสามขนาดนะฮะเดี๋ยวผมขอแกะออกมาดูเลยนะฮะขอแกะตัวไซส์ L แล้วกันนะครับ นี่ครับผมเปิดออกมาแล้วนะฮะ มีสองตัวนี้นะครับอ่าถุงมือนะฮะตรงนี้นะครับจะเป็นกันลื่นนะครับผมเผื่อแบบว่าไปยกน้ำหนักยกดัมเบลอะไรพวกนี้หรือว่าไปโหนปีนป่ายตัวนี้จะเป็นที่ยึดเกาะนะฮะแล้วก็ตัวผ้าตัวนี้นะครับจะเป็นตัวผ้าที่สามารถระบายอากาศได้นะครับมีปุ่มตรงนี้ด้วยนะฮะมีรูเอาไว้ระบายอากาศนะฮะก็จะทำให้มือเราเนี่ยไม่อับเหงื่อจนเกินไปนะฮะอ่าไม่เหม็นชื้นนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าอ่าใส่ไปแล้วเนี่ยมือจะไม่เหม็นเลยนะไม่ใช่นะฮะจะทำให้มือของเราเนี่ยไม่อับชื้นเฉยๆนะครับแต่ก็ยังมีกลิ่นมันอยู่ที่ว่าการออกกำลังกายของคุณเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดู อันนี้เป็นไซส์ L นะครับที่ผมใส่นะฮะมือผมค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะครับ อันนี้จะเป็นตีนตุ๊กแกนะตรงนี้ ตีนตุ๊กแกนะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะจะเลยมันจะเลยมาหุ้มหุ้มตรงข้อข้อนิ้วเนี่ยข้อหนึ่งตัวนี้นะฮะมันจะหุ้มนะฮะมันจะทำไอ้ตัวไอ้ตัวนี้มันช่วยอะไรช่วยในการออกกำลังกายทำให้มือเราเนี่ยไม่ด้านถ้าเราไม่ใส่ถุงมือแล้วเราไปออกกำลังกายเนี่ยไปโหนไปปีนป่ายจับอะไรเนี่ยมันทำให้มือเนี่ยค่อนข้างที่จะด้านเลยนะครับอ่าแต่พอเรามีถุงมือเนี่ยมันช่วยป้องกันนะฮะแล้วก็ safety เรื่องการถลอกด้วยนะฮะช่วงนี้นะฮะเผื่อเราแบบผิดพลาดทางเทคนิคเนี่ยมือมันไปโดนอะไรมาเนี่ยมันจะช่วยป้องกันการถลอกนะฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับมีทั้งหมดสามขนาดนะครับผมอ่า มี S M แล้วก็ L ที่ผมใส่อยู่นะฮะถ้าเป็นไซส์ M เนี่ยผมน่าจะใส่ไม่ได้นะครับน่าจะเล็กอันนี้เป็นไซส์ L นะฮะสำหรับผู้ชายที่อยากจะซื้อถุงมือนะครับผมก็เป็นผู้ชายที่ค่อนข้างมือใหญ่อยู่นะฮะแต่ก็ใส่ได้นะครับโอเคก็สำหรับใครที่สนใจถุงมือฟิตเนสตัวนี้นะฮะผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้านล่างนี้นะฮะกดไปที่รายละเอียดตรง YouTube นะฮะกดไปที่ลิงก์นะฮะสั่งซื้อได้เลยนะครับผมใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสินค้าเนี่ยก็สามารถโทรมาสอบถามได้เบอร์โทรอยู่ด้านล่างเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ดูจบแล้วอย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะฮะเราจะมีคลิปใหม่ๆออกมาตลอดนะครับโอเคนะฮะก็วันนี้นะฮะลาไปก่อนนะครับกับ Mister Review นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ